ซึ่งเซลล์ตัวนี้เนี่ยทางการแพทย์ที่ผมทำปัจจุบันนี้นะครับผมจะเอาเลือดคนไข้มาปั่น พอมาปั่นเสร็จแยกออกเอาเลือดแดงไม่เอาเอาน้ำไม่เอาเอาตรงรอยต่อเนี่ยตรงนี้จะเป็นเซลล์ที่มีความยาวโครโมโซมประมาณ เก้าพัน ใช่ไหมครับตรงนี้นะครับเอามาฉีดเอาสเต็มเซลล์จากตัวเองมาฉีดให้เราเองนะครับ ซึ่งคลินิกที่ผมดูแลอยู่คือคิดค่าหนึ่งแสนบาท ครั้งเดียวไม่ได้ผลต้องสามเดือนที่ได้ผล
สามเดือนไม่ไม่ได้บอกว่ากี่ครั้งใช่ไหม
สามครั้งไงครั้งละแสนสามครั้งคือต้องมาทำเดือนละครั้งก็เซลล์ก็ยืนขึ้นนิดนึงอีกครั้งนึงผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ สงสัยถ้าเขารู้นี่ผมใช้คลินิกผมเจ๊งแน่เลย <laughs> หนึ่งหยดก็สวยแล้วใช่ไหมผมมึนจริงๆจริงๆนะผมผมถึงต้องตามมานะครับว่าจริงๆผมก็ทึ่งนะผมก็ทึ่งนะเพราะถ้าในวิดีโอที่ไปดูนะครับดรนาธานทำสิ่งเดียวกับที่ผมทำครับแต่สามารถที่จะเอามาเป็นเซรั่มซึ่งผมไม่ประสบความสำเร็จในการทำเซรั่มผมทำนะ แต่ว่าผมก็ทานแล้วมันก็ไม่ค่อยสดใส ก็ยอมแพ้นะครับว่าไอ้ growth hormone สองร้อยตัวที่ดรนาธานค้นพบเนี่ยคงจะเหนือกว่าเราจริงๆและผมทำได้หมดนะครับที่ดรนาธานผมทำได้หมดเลยนะผมทำเลยผมรู้หมดเลยเขาทำอะไรแต่ผมทำไม่สำเร็จเห็นไหมครับคนเดียวกันนะครับนี่ทำไปเรื่อยๆฉีดมาสามสี่ครั้งสามสี่แล้วมาฉีดครั้งหนึ่งเอามาไปเรื่อยๆโอเคดีขึ้นไหมครับ อันเดียวกัน ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เราก็น่าจะทาย สองพันหก แต่ละคนลองทาทาทาดูที่มันเป็นยังไงถ้ามันจริงก็บอกว่ามันไม่ต้องไปเสียแสนหนึ่งทำไมใช่ไหมครับก็ทำอันนี้ก็สำเร็จจริงไหมครับ
มันไม่ คุณหมอมันต้องถ้าทามันไม่ต้องใช้สามปีสองพันหกสองพันเจ็ดส่องพันแปดมันแค่สิบเก้าวันก็เห็น
ใช สอง
นั่นแหละครับ
สิบเก้าวันเราเห็นแล้ว
นั่นคือผมถึงทึ่งดรนาธานเลยว่าเขาทำได้ยังไง ใช่ไหมครับเพราะว่าวิธีที่ดรนาธานทำผมก็ทำนะผมไปห้องแลบผมก็เอาผลิตมาแล้วก็มาทามันก็ไม่มีใครทักว่ามันดีขึ้น <laughs> สุดท้ายก็เลยต้องยอมมาแสดงว่าเขาต้องเจออะไรแปลกๆต้องเหนือชั้นจริงๆใช่ไหมครับมันถึงได้ผลอย่างเพราะว่าการที่คนเอาไปทาถ้ามันไม่เห็นผลก็ไม่เคยทาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสินค้าอาหารเสริมซีรั่มมีเป็นร้อยยี่ห้อขายลูพิลิเซนอย่างเดียวก็พอ <laughs> โอเคนะครับเพราะฉะนั้นคือที่ที่ผมทำเพราะว่าที่ที่ผมคุยได้สะดวกเพราะผมทำได้มาสิบปีแล้ว เพียงแต่ว่าผมก็ไปยังกินเสียงห้องเต้ใช่ไหมฮะมันไม่ไม่ไม่ได้เจออย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันหลุดออกไปเลยมันเป็นกุญแจดอกเดียว ซึ่งมันก็เพียงพอแล้วที่จะเปิดประตู ผมมีกุญแจอยู่ร้อยดอกใช่ไหมฮะแต่ก็ยังยืนตากฝนไขกุญแจอยู่ใช่ไหมฮะพอเราเจอแล้วก็โอเคแล้วก็เราก็ respect เราก็นับถือว่าใช่ เพราะเขาจะน้อยมากนะครับเขาจะใช้น้อยมากใช่ไหมฮะใช้ telomere complex กับ growth factor ที่ที่ product ของบริษัทจะน้อยมากนะครับแต่ว่าก็คือว่าเป็นกุญแจดอกเดียว
อย่างนั้นตอนนี้สเต็มเซลล์เนี่ยออกมาหลายบริษัท อย่างที่อาจารย์บอกมีทั้งผลไม้มีทั้งลบ
หมด
นู่นนี่นั่น
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยของเราสิ่งที่โดดเด่นที่สุด แล้ว
growth factor สองร้อยชนิด
โอเคครับ ใช้คำว่า growth factor สองร้อยชนิด
สองร้อยบวก เป็นตัวเดียวที่ทำ เป็นตัวเดียวที่ทำเหมือนกับที่ผมทำในห้องปฏิบัติการ ก็อันเดียวกันที่ผมทำก็คืออันเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ผมไม่สามารถทำมาเป็นครีมผมทำนะแต่มันไม่สำเร็จ เข้าใจไหมฮะ <laughs> แต่ว่าทำเป็นแต่เป็นเรื่องของผมทำได้แต่ให้ทำทาหน้าได้ผลเนี่ยมันไม่ได้ผลผมทำมาตั้งสองสามปีแล้ว growth factor ทำอะไรแต่มันไม่สำเร็จ
สรุปว่าจุดโดดเด่นของเราคือ Growth Factor สองร้อยบวกเนี่ย
Growth factor สองร้อยบวก สองร้อยบวก
มันมีข้อดีที่แบบโดดเด่นกว่าอย่างอื่นยังไงบ้าง
ก็คนอื่นเขาไม่มี <laughs> เขาทำไม่ได้ใช่ไหมฮะ